จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายพากับพาพี่น้องมาอยู่โคกอยู่ป่าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง พามาซอยมดแดงจ้ะ ฝนตก ใบไม้ก็เริ่มรัด ผักแต้วก็เริ่มดอกจ้ะพี่น้อง เต็มเลยผักแต้ว กำลังดอก ตุ่มๆ อันบานก็มีจ้ะ เฮ้ย ฟังเสียงนกเสียงกาเหว่าเนาะพี่น้องเนาะ หน้าแล้ง ฝนตก นกก็ปูด ใบไม้ ฝนตก ใบไม้ก็เริ่มรัดจ้ะ มดแดงกับไข่ คนอีสานก็ออกหากิน ตามป่าตามโคก วางจากไร่จากนาจ้ะ ไข่ติ่งๆ เลยพี่น้อง ยายพาจะไม่ถ่ายให้ดูตอนเทเนาะจ้ะ ยายพาก็ถ่ายเอง ซอยเองจ้ะ มันลำบากเนาะเท ยายพาก็ค่อยดูแต่อีตอนที่ยายพาเอาแม่มันออกหมดแล้ว ค่อยๆ ดูแต่ไข่มันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวยายพาเทก่อนจ้ะ มดมันออกหมดแล้ว เก็บผักอีนูนเด้อจ้าพี่น้อง มดแดงว่าหากินสูงแล้ว อีนูนหาสูงซอยยากกว่ามดแดงอีก เฮ้ย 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 เอาเครือ เออ เก่ง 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 เกาะเครือไปทางนู้นน่ะ เอ็งต้องเกาะเครือน้อยมันลงมาเลยเนาะพวงเนาะ เออว่ะ มันก็ไม่ได้ถึงยากเท่าไรเนาะ แต่ถ้าเอ็งเอาไอ้ซื้อตะขอมา แล้วมันจีขาด แล้วมันจะ
โอ้ย มันก็ตัดขาดเลยเนาะ
เนาะ สู้ไอ้แนวนี้ไม่ได้เนาะ อันน่ะเกาะเครือน้อยน่ะ
เออ
ข้างไอ้ช่างมัน ค่อยมันขาด มันไปไกลโพดนี่นะ เครือมันอยู่ต่ำๆ เออ ดู เดี๋ยวค่อยดูยอดอีตอนที่ลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
เก็บผักอีนุนนะจ้ะพี่น้อง
ฝนตกหากินอะไรก็หากินง่าย
เสร็จจากไร่จากนาก็พากันมาหาเข้าป่าเข้ารกจ้ะพี่น้อง ผักหวานก็กำลังรัด กินกับอะไรดี น้ำพริกอะไรดี พริกปลาผงเนาะ น้ำพริกปลาผงใส่ปลาร้านัวๆเลย เดี๋ยว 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 เออ เครือมันจะขาด ถนอม ถนอม
ว่าจะได้เนาะ โอ้ย ร่วงหมด นี่ พอแล้ว หมดเป่ง
การซอยมดแดงที่ว่าใส่แป้งแล้ว
ใส่ถาดน่ะ แม่มดแดงมันตาย มันแดดร้อน
ไอใส่แป้งอะ มดแดงไม่ตายด้วยจ้ะ เพราะว่าเป็นแป้งมัน ถ้าว่าใส่น้ำ ถ้าเราใส่ปุ๊บแล้วเราก็อีก พอให้แต่มดแดงมันสลบ คือมดแดงมันเข้าจมน้ำ มันก็กระดึกน้ำเนาะ แต่เราก็มาสงเขาออกก็จะไม่ตาย แต่ถ้าไว้เป็นครึ่งๆวัน มดแดงก็ตายเหมือนกัน สำหรับที่ซอยมดแดงใส่น้ำจ้ะพี่น้อง อันนี้ยายพาพูดถึงตั้งแต่ประสบการณ์ส่วนตัวของยายพาที่ยายพาซอยมดแดงมานะ แต่ถ้าใส่ถาด เอามดแดงใส่แป้งแล้วก็ไปเทใส่ถาด ถาดที่ตากแดดร้อนๆอ่ะ มดแดงตายแน่นอนเลยพี่น้องอะนะ สาบสูญเลย แต่ถ้าใส่ตะแกรงซอยใส่แป้งมันโรยอย่างเงี้ย มดแดงไม่ตายจ้ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ยายพาซอยมาแต่นานน่ะ ชื่นใจดีจังเลย กลับมาได้กินน้ำเย็น โอ้ น้ำพริกปลาทูนี่พวง ไอ้ปลา
โอ้ย โอ้ กูผัดกะเพราปลากระป๋องแต่คืน ให้ลูกสาวเขาก็ไม่กิน เขากินนั่นแหละ เขากินไม่หมด มันไม่มีไข่หน่วยแล้วนี่
มีไหม นี่ไงมันอยู่ในตะกร้าหน่อย
มี แต่มันมีนิดเดียว กูก็ส่งออกมา กลัวมันจะตาย กูไปกูก็เอามาแต่อย่างงี้ กูไม่เคยเอาแม่แดงมาดอก
เนี่ย ถ้า
พวกไหนที่จะมาหาเอากินแม่แดงก็กูก็หา กูไม่คิดไปให้กูกินด้วย แม่ไปถึงทำยากกี่แต่ มาถึงอีกเอามาอย่างงี้ มาถึงก็ติดเอา ก็ติดเอา
อ่ะ เมื่อวานตะวันยังไม่รัดเลย ก็นี่รัดเลย
ของกูนี่เด็ดนะ
รูดเลย
เออ กูเด็ดไว้ แต่งกิ่งกูเอาของไก่ไปตัด
ทำท่ารูดได้ครึ่งหนึ่ง อีตอนที่ฝนยังไม่ลง เชิงมีกิ่งตาย เลยหยุด อันนั้นบ้านใคร
วิ่งนี่เลย
อ๋อ แกยกเลย แต่แกยกทำกออันเดียว กอห้องเดียว
ยกบ้านอันนี้นะ ยกอันนี้นะ ยกก่อเสาหน่อย คันนี้ชายไอ้กันกะซีก็เป็นเต็นหาหอยเต้งๆ เอามาให้ค้ำ จะใครจะค้ำ
ยานกู
ยาน ยานจึงได้เอาไม้ค้ำ นี่ไงก็พังลง
อันนี้คืออะไร ทำไมมันเป็นงาน
อ๋อ ก็มันกัดสี ก็อีออยมันว่าอะไร กูหันมาดูมาบ้าน โอ๊ย ใจอ้อยไอ้จะขาดสลาย
ใจอ้อยจิตสลาย
เออ ใจอ้อยจิตสลายอย่างนี้เลย โอ้ย
พวกฐานมันกว้างไง
โอ้ย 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 ไม่รู้จะคุยต่อเลย มันดูให้มัน กูดูของมันเนาะ บอกว่า โอ้ย ไหนบอลสีไอ้แดงๆ น่ะ หน้าโคกึก ก็เลยว่าถามมัน โอ้ย น่าจะให้ดูข้างหน้านี่มันชื่ออะไรวะ โอ้ย โอ้ย เห็นแล้วโอ้ยใจจะขาด <laughs> มันเห็นสี มันว่ากัดสีทุกต้นเลยเนาะว่ะ
อันนี้ ได้โลจริง
ได้โลก็แบ่งให้ปานี่ครึ่งหนึ่งก่อนเลย
ปานี่ไง
นี่ เนี่ยก็ให้พี่ไซครึ่งหนึ่ง ได้โลนี่เว้ย พี่พา
ได้อีกเนาะ นี่ก็เอาไปทิ้งให้ โอ้ย มันเย็น
เว้อ มดแดงไฟนั่นดิ ดูไปไหนนะ เอาใหม่ เนี่ย หน้าชุก ต้นมะม่วง อะไรก็ต้นมะม่วง ต้นขนุน ข้างบ้าน ประตูบ้าน
ยายโดน เอาลงอันไหนแกรู้เมื่อ
รู้อะไร
รู้ว่ากูไปซอยตะไหน วันนี้กูทำอะไร ฮะ ไปซอยมดแดงเนี่ยก็ยังที่มาไอ้เก็บมะม่วงอีกเนาะ ยายโดน ไหน
ไม่ถูก
ก็อีวันนั้นเองไปซอยแล้วที่นี่ก็ไปพูดก็จะเปรี้ยวอยู่สวนเนาะ โอ้ย ไอ้มดแดงก็ไปซอย ไอ้เขาโทรมาเก็บมะม่วงก็โทร วันนี้ไปทางอยู่บ้านกวดเด้อพี่น้อง ไอ้อะไรนะ มะม่วง ยายโดน <laughs> ยายโดน ได้หลายไหมมดแดง เขียนที่วันเก็บอีนุ่นน่ะ ได้หลายอยู่
อ่ะน้องเอ้ย มาได้จะอาบน้ำ
ก็นี่แกจะซื้อ 400
ซื้อ
ให้ยาย 400 ซื้อ ให้ยาย
ก็ส่งเข้าโล400จะไปซื้อถูกค่อยได้นี่ ก็คือล่ะ ยายปุ๋งแกจะกิน ยายปุ๋งน่ะลูกเขากำหนดให้เท่าไรเขาก็ให้ซื้อ แกไม่ได้กินดอกปะนี่นั่นน่ะ แกจะคอยไปกับกูน่ะ
ไปไหน
ไปหมดแดง
ตัวเอารถพ่วงไปสามคันก็เลย
ก็เลยเองไปด้วยกัน เอามอไซค์เดียวไปจะขัดไปได้ตัว นั่นน่ะ น้อง อะไรจะอาบน้ำ
เออ ไข่ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง สะอาดเอี่ยม ไม่มีแม่เลย
เอาตะเกียบเขามาแช่ได้ลูก อาบน้ำ ไป